สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันกับช่องชอบลองทำเอง Channel ครับผม วันนี้ผมได้สั่งยางปัดน้ำฝน มานะครับ ของเพิ่งมาถึงครับ เลยต้อง ลองแกะเช็คดูก่อนครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้สั่ง ยางปัดน้ำฝนมาเปลี่ยนเองนะครับ ผมสั่งมารวมส่งราคา 79 บาทครับ แพ็ค ใส่มาเป็นซองสีขาว นะครับ ครับ มาแกะดูข้างในกันครับ แกะข้างใน นี่ครับ ออกมาแล้ว ซึ่งรถผม เป็น Mazda 2 นะครับ ก็ ตรงรุ่นครับ น่าจะใช้ได้เหมือนของติดรถครับ ครับ ดูการใส่ถุง ถือว่า ดีใช้ได้ครับ ครับ มี โลโก้ Mazda ด้วยครับ นี่ครับ ขนาดครับ มีขนาด 24 นิ้ว และ 14 นิ้วนะครับ ซึ่งยางปัดน้ำฝนของรถ Mazda จะ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ <coughs> ตรงด้านคนขับถือว่าคือจะยาวกว่านะครับ พอผมแกะออกมานะครับ แล้วจับดูเนื้อยางก็นิ่มนะครับ เหมือนของแท้ติดรถเลยนะครับ สังเกตดูร่องยางก็ เหมือน เลยนะครับ เหมือนกันเลยครับ เส้นนี้เป็นด้าน ของฝั่งคนขับนะครับ ครับ ด้านฝั่งของคนขับครับเส้นนี้ มาดูอีกเส้นกันครับ นี่ครับ ส่วนเส้นนี้นะครับ เป็นด้านฝั่งซ้ายนะครับ ข้างคนขับนะครับ ซึ่งเส้นนี้จะ มีเนื้อยางนิ่มเหมือนกันเลยนะครับ
อะไรอะยังไม่เป็น เราเพิ่ม
ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับในการ เช็คยางปัดน้ำฝนเส้นใหม่ ต้องลองใช้ดูอีกทีครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ